สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันพุธที่ 13 พฤษภาคม เอ้ย 12 พฤษภาคม 2564 นะคะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในน้ำนี่ค่ะ นี่คือเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่แท้จริงนะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็นเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่แท้จริงเนี่ย ต้องดูคลิป Sayrung นะคะ Sayrung บอกเลยว่าน้อยคนที่จะได้เห็นเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่แท้จริง เพราะนี่คือเมล็ดในที่แท้จริงของทุเรียนหมอนทอง ไม่ใช่เมล็ดที่เรากินออกมาแล้วเราเห็นแล้วเรียกว่าเมล็ดทุเรียนหมอนทองนะคะ ไม่ใช่ เมล็ดทุเรียนหมอนทองหลังจากที่เรากินแล้วเราเห็นนั่นน่ะ เขาเรียกว่ามันมีเสื้อห่อหุ้มอยู่อีกสองชั้นค่ะ นี่ค่ะคือเมล็ดทุเรียนหมอนทองอย่างแท้จริงค่ะ เป็นอย่างนี้ สีอย่างนี้เลย แล้วเนื้อในก็เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้มีแผลค่ะ Sayrung ก็เลยเปิดแผล ตรงนี้มันมีแผล เพราะว่า Sayrung เอาเมล็ดทุเรียนหมอนทองแบบที่เรากินเสร็จแล้วอะ ไปทิ้งไว้ในรถประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้มั้งเนี่ย มันก็เลยแห้ง ก็เลยขึ้นรา ตรงเนื้อของเขาก็เลยมีแผลค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเนื้อในที่แท้จริงของเมล็ดทุเรียนหมอนทอง คุณดูนี่ เหมือนเม็ดมะม่วงเลย ไม่ต่างกันค่ะ แต่ว่าเขาเป็นสีเหลืองเหมือนไอ้นั่นเลยนะ เป็นสีเหลืองข้างนอก ข้างในเหมือนพูเขาเลยอะ เนี่ยค่ะ ข้างในไม่ได้มีรูโบ๋นะคะ ทุกคนจะเห็นว่านี่คือรากของเมล็ดทุเรียนที่กำลังจะงอกออกมา แต่ตรงเนี้ยที่เราเจาะดูมันไม่ได้มีรูโผล่ให้รากโผล่นะคะ คือมันมีรากโผล่ แต่ข้างในก็เป็นเนื้อที่แบบเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกันติดแน่นแบบนี้เลยเห็นไหม ตรงที่มันไม่เหลืองอะค่ะ มันเป็นแผล Sayrung ต้องขูดไอ้ที่เป็นแผลออกนะ เนี่ยค่ะ นี่คือเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่แท้จริงเป็นอย่างนี้ค่ะคุณ เนื้อเป็นอย่างนี้ ดูนี่ เห็นนี่ เนื้อมันเป็นแผลเพราะมันเน่า Sayrung เอาไปทิ้งไว้ในรถ เขาก็เลยเน่า พอ Sayrung ถอดเสื้อออกมาราดำขึ้นเต็มเม็ดข้างในเลยค่ะ เราก็เลยจะต้องมาล้างทำความสะอาดราดำออก เพื่อไม่ให้ราดำเนี่ยเป็นโรคติดไปตอนที่เราเพาะเมล็ด ตอนนี้จะมีเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่เป็นเมล็ดที่แท้จริงทั้งหมด 5 เมล็ดนะคะ แล้วก็มีอยู่ 2 เมล็ดที่ตอโผล่แหละ เนี่ยที่รากโผล่แล้วนะคะ รากโผล่แล้ว เหมือนเต่าน้อยเลยเห็นไหมคะ รากโผล่แล้วเหมือนเต่าน้อยเลยนะคะ อันนี้เหมือนเต่าใหญ่ นี่ค่ะ เมล็ดทุเรียนหมอนทอง ดูสิหลังเต่าอะ เหมือนเต่าใหญ่เลยค่ะ อันนี้รากโผล่แล้ว ทีนี้เดี๋ยว Sayrung จะแช่น้ำไว้ 1 คืนค่ะ คืนนี้คือคืนวันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2564 Sayrung อยากรู้ว่า 3 เม็ดเนี้ย ในคืนวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ที่เราจะเอาลงวัสดุเพาะค่ะ เราอยากรู้ว่าตรงตุ่มรากเขาตรงนี้จะงอกออกมาได้สักกี่เซนนะคะ เรามาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ 13 เรามาลุ้นว่า 3 เม็ดนี้จะมี รากงอกออกมายาวกี่เซนโอเคไหมจะเหมือนเพื่อนเขาไหมที่งอกออกมาแล้ว อันนี้งอกออกมาเกือบจะได้เซนครึ่งแล้วค่ะใช่อันนี้เซนครึ่ง อันนี้เกือบจะ1เซนอันนี้1เซนอันนี้1เซน อันนี้เซนครึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า3เม็ดเนี้ย ผลจากการแช่น้ำไว้1คืนนะคะจะเป็นยังไงตอนนี้คือวันพุธที่12พฤษภาคมเวลาประมาณ3ทุ่ม วันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่13พฤษภาคม Sayrung จะมาแสดงผลงานความอัศจรรย์วันเดียวรากงอกของการแช่เมล็ดทุเรียนที่แท้จริงในน้ำเพียง1คืนแล้วเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำอุ่นเลยนะคะน้ำจากก๊อกธรรมดาเลยเนี่ยค่ะ น้ำจากก๊อกธรรมดาเนี่ยเรามาลุ้นกันว่าวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้เมล็ดทุเรียน3เม็ดที่เป็นเมล็ดแท้จริงที่เราถอดเสื้อให้เขาเนี่ย จะงอกภายใน1วันในน้ำเปล่าได้จริงหรือไม่ เรามาพิสูจน์กันในวันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยว Sayrung จะแช่เขาไว้ในแก้วนี้ แก้วโยเกิร์ตนะคะเทน้ำทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดน้ำให้เขาใหม่ นี่ค่ะ ดูนะ โอเค นี่ค่ะน้ำไม่ใช่น้ำไม่ใช่นี่เลยนะคะไม่ใช่น้ำอุ่นไม่ใช่น้ำอะไรเลยน้ำเปร่าน้ำเปล่าๆค่ะอ่ะเราแช่ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้วันที่13พฤษภาคมนะคะวันพฤหัสบดีเวลาโดยประมาณ2ทุ่มถึง3ทุ่มนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันว่าเมล็ดทุเรียนที่เราแช่ไว้มี2เม็ดที่รากงอกแล้วและมีอีก3เม็ดที่เราจะมาลุ้นว่าการแช่น้ำเพียง1คืนจะทำให้3เมล็ดนั้นมีรากงอกออกมาเหมือนตรงนี้หรือเปล่านะคะมีรากงอกออกมาเหมือนเม็ดนี้หรือเปล่านะนี่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหมโอเคค่ะเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะงานวิจัยใหม่ๆสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจากการที่เราลงมือทำจากการค้นพบในระหว่างที่เราทำกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะถ้าอยากได้ความมหัศจรรย์ความแปลกประหลาดใจและก็ความภาคภูมิใจในการลงมือทำก็ลงมือทำเหมือนอย่างที่ Sayrung พาทำค่ะสวัสดีค่ะ